ถามดรมัลลิกาว่าไม่ไปสมัครสสเหรอครับเอ่อ excuse me sorry พอดีไม่ได้อยากเป็นก็เลยไม่ได้อยากไปโอเคนะคะไม่ได้อยากเป็นก็เลยไม่ได้อยากไปโอเคนะคะจบนะคะจบนะคะจบที่คำถามนี้เราจะไม่มีคำถามต่อไปไม่ไปสมัครสสเหรอครับไม่อยากเป็นโอเคไหมจบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> ไอ้เขาโดนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วช่วยหาเสียงไม่ได้ใช่ไหมคะจะได้ด่าได้เต็มปาก โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองแต่ว่ายังไม่ได้โดนพิพากษาติดคุก เออแต่ถ้าเกิดเขาติดคุกมึงก็ได้ไม่ด่าไม่มีโอกาสด่าเขาหรอกมึงสามารถด่าได้สามารถวิจารณ์ได้นะคะว่าทำไมจะต้องไปหนึ่งหนึ่งสองนู่นนี่นั่นต่างๆวิจารณ์ได้แต่ว่าไม่สามารถในการที่จะไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขัดขวางการหาเสียงได้ตราบใดที่การขัดขวางการหาเสียงจะเป็นความผิดแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถในการที่จะวิจารณ์วิจัยได้แต่ขณะเดียวกันกกตเป็นหน้าที่ในการที่จะไปพิจารณาว่าคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่สามารถที่จะไปช่วยหาเสียงได้เนี่ยกกตจะต้องพิจารณาอย่างไรแบบไหนนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยคนที่หน้าหน้าช้อนเนี่ยไม่สามารถไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองได้อันเนื่องมาจากว่าโดนตัดขาดจากการเมืองตลอดชีวิตถาวร